โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เราเป็นครับผู้ชมนี่นะทุกคนก็กลับมาทำเองก็น้องหมูก่อนก็ สบายมากเลยครับชิวๆอยู่แล้วแม่งเพิ่งด่าไปคลิปที่แล้วเลย <laughs> มาแล้วทุกคนคลิปนี้ไม่คลิปนี้ก็จะมาเป็นรีวิวชุดนี้นะทุกคนก็ สวยแหละแต่ผมไม่ได้ไงกว่าจะได้ก็คือนานเกินอือ ก็คือแบบคือแบบปะลุยกันไปทุกคน หมดอะไรดีครับ อ่าหมดอะไรดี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  รู้สึกว่าจะเล่นกากนะ งั้นสี่สี่ละกันจบไวดี <laughs> มาทุกคนแล้วก็เข้าสู่หน้าเกมมาแล้วจังหวะนี้โคตรเท่เลย โอ้โหตันไปหนึ่งที ทำไมฝั่งนู้นหายไปไหนหมดทำไมเงียบๆจังวะ เฮ้ยเงียบเกินแล้วเปล่า ทำไมเพื่อนเราโดนทุกคน เจอนี่ไง อืม มีคนแตก เดี๋ยวเราไปช่วยไม่ต้องกลัวเพื่อน มาแล้ว อืม อืมมีคนหัวแตก อืมโอ้มีคนแตก กี่คิวแล้วเนี่ย โอ้คนเดียวสามคิวหรือเปล่าโอ้โหโคตรเท่เลยโอ้โหธรรมดาหน้าที่เลยคนเดียวสามคิวโคตรโหด ของจริงครับบอกไว้เลยว่า ของเออนั่นก็ของจริงนั่นแหละอืม <laughs> แต่ไม่แน่ตอนนี้อาจจะตายโง่ก็ได้นะครับทุกคนผมบอกไว้เลย สวัสดีเพื่อน สวัสดีสวัสดีเพื่อน โอ้ลืมไปเออไม่ได้เปิดไมค์ทุกคน <laughs> เราจะไม่ดันซ้ายนะทุกคนเพราะเราไม่ไหวครับ ทางกูวิ่งในทางขวาทางเดียวก็จะตายหายแล้ว รอมีคนเผลอมาครับทุกคน มาไม่รอแล้ว อืม โอ้โหเพื่อนลาคิว ทุกคนเพื่อนลาคิวอ่ะโอ้ยโอ้โห เพื่อนช่วยด้วยโอ้โหตาย ทุกคนครับเพื่อนจะแตกหรือเปล่าเพื่อน คือแบบเออผมไม่น่าพูดเลยเยอะเลย เรียบร้อยเพื่อนตุ้ม เป็นไงครับผมบอกแล้วไม่มีผมเท่ากับแพ้ <laughs> เฮ้ยมันนามันโหนอีกแล้ว แป๊บนึงรอเดียว ทำไมหน้าเอ้าทำไมแหงหน้าขึ้นฟ้าวะทุกคน ปืนอะไรดีครับปืนนี้ดีกว่า โอ้แพ้แน่เลยว่ะ สภาพตึงตึงตึงจัดอะตึงจัดอะเออ <laughs> นั่งอีกนานไหมเนี่ยโอ้ ปล่อยเถิดเร็วๆเสียเวลาแล้วเพื่อน ทุกคนครับเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนแบบว่าถ้าผม ถ้าผมโง่อะผมก็ตายครับ อืม ก็ผมจะพยายามไม่โง่นะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำเป็นไปไม่ได้ก็เถอะ เดี๋ยวผมก็จะผมก็จะพยายามครับ <laughs> ขำแห้งแน่เลยกู เอาอยู่ข้างหน้านี่ไง เม็ดหนึ่ง เอ้า โอ้อะไรเนี่ย ปืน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 เอาปืนมา สวย อืม โอ้ยตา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 ย โอ้ข้างบนทุกคน ไปเรื่องปั๊มยาก่อนเอาเพื่อนเราแตก ยิงอยู่แถวนี้นี่ว่า แตก โอ้มีเพื่อนชุบอ่ะ โอ้โคตรโชคดีเลย โอ้ จะแตกจะแตกจะแตก เขาลงมาชาร์จผมอ่ะ ลงมานี่โชคดีเลยนะ โดนเป็นงานซะด้วย เอ้าไม่ตายโอ้โหนอนยิงด้วยโอ้โหไม่ตายทุกคน โอ้เกิน <laughs> มันควรจะเปลี่ยนปืนเล่นกันเยอะๆป่ะ เราเริ่มไม่ซีเรียสแล้วเออซีเรียสโอ้ซีซีเรียสไม่ซีซีเรียสโอ้อะไรกูวะเนี่ยโอ้ครับเราจะไม่ซีเรียสชีโอ้เออเอาเป็นว่า จะไม่เข่งแล้วกันครับเรื่องปืนเป็นไงจบทางออกง่ายสุดแล้ว <laughs> ว้าวสี่คิวภูมิใจจริงๆเลย damage พันฝ่า ฮะ จะไม่บวกแล้ว save แล้ว จังหวะต้อง save แล้วครับ วิ่งนี้ดีกว่าปะทุกคนเราผมวิ่งทางนี้มา ไอ้เพื่อนแตก โอ้โห โอ้โหเพื่อน สวยแล้ว เอ็ก เอ็ม ด้วย อืม โอ้ไม่ตายว่ะไม่โดนด้วย อืมไปหนึ่ง ดาวสอง มีคนเจ็บมีคนเจ็บปะนึงมีของขอของอยากได้ของอยากได้ของปัญหาคืออยากได้ของ อยากได้ของครับอยากได้ของอุ้ยอุ้ยจะแตกจะแตกจะแตกอุ้ยดาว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 เพื่อน เพื่อนชุบก่อนดีเพื่อนโอ้โหไม่ชุบเลยโอ้โห ตังไอ้วอชุบด้วย โอกาสแพ้มีสูงมากครับ แต่โอกาสชนะก็มี มีสูงบัว เพื่อนเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนต้องโชว์ความเป็นความ genius แล้วนะเพื่อน สองร้อยคิวเพื่อนนะต้องมีความเป็นสองร้อยคิวเพื่อน เพื่อนแบบนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเขาปาระเบิดแล้วนะเพื่อน เอ้า แม่งโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหเพื่อนโคตร genius อะทุกคนเห็นไหม โอ้อะไรครับเนี่ย ปืนอะไรดีครับทุกคน โอ้ยมันรู้สึกเล่นหลายปืนมากเลยวะเนี่ยอ่ะ เอ็ก เอ็ม ไปเฟี้ยวสุดละ ไม่บอกว่าเฟี้ยวสุดที่มันบอกว่ามันเล่นง่ายสุดแล้วครับ โอ้หกคิว ตอนนี้จะแพ้ไม่ได้นะเว้ยแพ้ที่ฮาเลยว่าเสียอะไรนะเว้ยคือแบบ ถึงแพ้ก็ เอ็ม วี พี เออ <laughs> เอาเป็นว่าไม่ไม่เครียดก็ได้ครับมาเราเอารีวิวชุด อืมเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายอุ้ยผมจะตายผมจะตาย ผมจะตายทุกคนผมจะตายผมจะตาย อืมไม่ตายว่ะทุกคน เพื่อนเรายิงกันมันยัง อืม ตายยากตายเย็นเหลือเกิน อืมโอ้โหเอาเอาไอ้วอลใครตันผมวะ โอ้โหเมื่อกี้ใครวางไอ้วอลตันผมวะทุกคน เพื่อนแน่เลย เฮ้ยลูกซองสวย ตามทุกคนมา เรามีโอกาสที่ชนะอยู่ครับแต่ถ้าเพื่อนมึงไม่วางตันไอ้วอลเมื่อกี้นะมึงเอ้ยกูได้ฆ่าแล้ว เกิน โอ้เพื่อนเขาหกคิวอ่ะ โอ้ damage เขาเยอะกว่าผมอีกอ่ะ โอ้เกินปะเนี่ยแพ้นะเนี่ยผมอ่ะ <laughs> มีคนดาวครับ ผมจะแตกด้วยครับ อืม ดาวไม่ดาวอ่ะ ดาวยากจังวะ เออดาว สี่ตัวแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนคนวิ่งมาทางผมวะ อ๋อรู้สึกไปเองอีกแล้ว จังหวะนี้ดันแล้วเพื่อน ไปเพื่อนไปกดเลยเพื่อนจังหวะนี้เท่ๆไป ถ้าแพ้นี่ไม่ได้นะ โอ้ยนอ ทุกคนครับมาชนะแล้ว ลูกสอง โอ้โหเปลี่ยนโอ้โหเกือบเปลี่ยนไม่ทันโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว ทุกคนเกือบเสียลูกซองแล้ว มาโอ้โหแปดคิวเท่ากันซะด้วย โอ้เพื่อจะเก่งไปไหนวะ คนหนึ่งนะผมเอ้ยผมเก็บผมยิงไปสามคิวนะทุกคนหกคนหนึ่ง เฮ้ยทำไมผมได้แค่สองอะ เอ้า ทุกคนครับทำไมผมได้แค่สองครับผมงง โอ้บั๊กปะเนี่ย มีคนแตก อืมโอ้ยไม่ตาย ฮะ เฮ้ยผมงงไม่ตายทุกคนสุดโอ้เกิน เรียบร้อยจังภาพเนี่ย มาเลยเพื่อนมันอยู่นี่ ตุ้ม หวงมา หวงมาแล้ว อยู่นี่ตุ้ม โอ้โห แพ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ก็เก้าคิว เก้าคิวเหมือนกันละกันอือไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็ชิวๆไปงั้นอืม มาครับทุกคนเป็นไงชุดสวยไหมคือแบบคือตู้มากตู้มากมันไม่มีเออเอาปืนลงคือแบบตู้มากทุกคน โอ้สุดยอดอ้าว แหมโคตรหื่นเลยเออนั่นแหละทุกคนคือแบบ สวยรักกัน เนี่ยผมสุ่มได้ทุกคนก็คือแบบในคลิปนั้นอะภูมิใจภูมิใจ เนี่ยทุกคนได้อ่าได้มาแล้ว ต่อไปอันนี้ก็ได้มาแล้ว กล้าพูดเลยครับว่า skin ขยะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรผมได้เลย อันนี้สวย แต่ผมไม่เติมครับเพราะไม่มีตังค์อืม ง่ายๆสั้นๆครับไม่มีตังค์ ก็ทุกคนก็ผมก็เจอกันครับผม see you ครับ bye bye bye